สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกันอีกแล้วนะคะ กับช่องสวนเกษตรจิปาถะนะคะ ก็มาพบกัน ที่แปลงกระเทียมที่ถ่ายให้เพื่อนๆดูเมื่อสาม อาทิตย์ที่แล้วนะคะ มาอัปเดตกันค่ะว่า กระเทียมสามอาทิตย์ จะโตขนาดไหนนะคะ มีทั้งกระเทียมทั้ง ผักชี ผักชีนะคะ ผักชีไทยแล้วก็มีผักชีลาวอีกนะคะ อาทิตย์นี้ มาถ่ายในครั้งนี้ค่ะ พิกัดก็จะอยู่ที่ บ้านใหม่ตำบลตาลเดี่ยวอำเภอหล่มสักจังหวัดเพชรบูรณ์นะคะ เป็นแปลงของพี่สมจิตกับผู้ใหญ่หลักทรัพย์คำโสมนะคะ ที่บอกว่า พี่เขาทำโคกหนองนานะคะ เป็นไงคะกระเทียม ยังสวยเลยนะคะ ปลูกประมาณสองแปลงกว่า สองแปลงครึ่งนะคะ อีกครึ่งหนึ่งปลูกหอม หอมก็ สวยมากนะคะเพื่อนๆ ต้นใหญ่ เห็นไหมคะ งามจริงๆนะคะ ดูดูดูหอมแกนะคะ โอ้หอมก็กอใหญ่มากเลยนะคะเพื่อนๆดูนะ กอหอมเขา หอมครึ่งหนึ่งกระเทียมครึ่งหนึ่งนะคะเนี่ย ตอนนี้ก็เป็นเวลาเที่ยงนะคะบังเอิญผ่านมาก็เลย มาถ่ายให้เพื่อนๆมาอัปเดตให้เพื่อนๆได้ดูนะคะ โอ้ดูสิคะกอหอมก็สวย กระเทียมก็สวยงามนะคะ โอ้ยาวมาก เกือบยี่สิบเมตรได้นะคะแปลงมัน ได้สามอาทิตย์ การเก็บเกี่ยวกระเทียมหอมนี่ก็ ประมาณสามเดือนนะคะ สามเดือนก็จะได้เก็บแล้วนะคะ โอ้มาดูเดี๋ยวพาเพื่อนๆมาดูผักชีด้วยนะคะ ผักชีก็สวยนะคะเพื่อนๆดู หวานกำลังพอดีนะคะ ไม่ถี่เกินไป ผักชีลาว โอ้ยังสวยเลยนะคะ สุดลูกหูลูกตา นี่นะคะ นี่ปลูกไว้กินนะคะ ไม่ได้ปลูกไว้ขาย ปลูกไว้กินแล้วก็ไว้ทำพันธุ์ สวยนะคะ ดูวิว ดูวิวรอบๆนะคะ อาจจะมองไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่นะคะ เพื่อนๆมันอยู่ไกล นี่นะคะ วิวของเขา เห็น อนาคตแกบอกว่าแกจะทำเป็น แหล่งท่องเที่ยว เป็นที่ตกปลาหรือพวกรีสอร์ทอะไรอย่างเงี้ย ร้านกาแฟกาแฟนะคะ ดูนะคะ อันนี้ก็เป็นบ่อปลานะคะ บ่อปลา มาปล่อยปลาไว้เยอะเลยนะคะ พอดีเจ้าของแกยังไม่มานะคะ ก็เลยมารอแกก่อน ก็เลยมาถ่ายให้เพื่อนๆดู น้ำบ่อนี้น่าจะ ซึมออกมานะคะ น้ำ แม่น้ำข้างๆอะค่ะ น้ำมันถึงขุ่นอยู่ แต่ตรงนี้มันใสแล้วนะคะ ดูมีการทำ อาหารให้ปลากินนะคะ เขาเรียก